สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินเพจ Gokusen Thailand นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ yoghurt นะครับผมจากหม้อตัวนี้เลยหม้อต้มนะครับผมที่เป็นอุปกรณ์เสริมของตัว Gokusen จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตในเมนูฟังก์ชันของ yoghurt การทำ yoghurt กรีก yoghurt หรือ yoghurt โฮมเมดที่บ้านคุณนะครับผม วัตถุดิบการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมมีแค่ตัวในส่วนของนมนี่ตัวนมตัวนี้เป็นนมจืดพาสเจอร์ไรส์นะครับผมใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้อันที่สองก็คือตัวเชื้อของ yoghurt ก็คือตัว yoghurt รสธรรมชาตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการต่อเชื้อนะฮะการทำ yoghurt ก็คือการทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาคงอุณหภูมิไว้อุณหภูมิหนึ่งเป็นเวลาที่เขาเนี่ยจะสามารถที่จะทำเป็นตัวแลคโตบาซิลัสหรือว่าเป็นตัว แบคทีเรียที่มีผลดีต่อระบบการย่อยอาหารของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะผมก็จะทำการเปลี่ยนโถนะครับนี่ เปลี่ยนจากตัวโถ ปั่นเป็นโถต้มนะครับชื่อผมก็จะทำการเติมนม ตัวนี้ลงไปนะฮะเจ็ดร้อยมิลลิลิตร คุณผู้ชม แล้วก็เท yoghurt เข้าไปเลยนะครับ อืม จุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ผมผมใส่เข้าไปหนึ่งถ้วยเลยนะคุณผู้ชม แค่นี้เอง แค่นี้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะจาก จาก yoghurt หนึ่งถ้วยเนี่ยเราสามารถที่จะทำกรีก yoghurt ได้ถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตร เลยนะครับเกือบลิตรนะ yoghurt นะฮะแล้วก็สามารถที่จะแบ่งไว้ในตู้เย็นคุณผู้ชมสามารถเอาไปทานกับพวกมูลลี่ผลไม้ได้หรือว่าเป็นผลไม้เนื้อสดทานคู่ก็ได้นะครับหรือกินกับน้ำผึ้งก็ได้หรือเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บต่อมาผมก็จะกดเมนูนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำกรีก yoghurt หรือ yoghurt โฮมเมดทานที่บ้านนะครับคุณผู้ชมชมแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็น กันได้นะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับลองทำกันได้นะครับกับตัวเมนูของกรีก yoghurt นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตไปกันก่อนนะครับคอนเทนต์หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามกันชมให้ดีๆนะครับกับช่อง Gokusen Thailand นะครับกับตัว จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะฮะเครื่องปั่นอัจฉริยะมีระบบล้างเองในตัวสำหรับวันนี้ผมและทีมงานไปกันก่อนนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ